เอาละฮะ หัวหน้าบ้านกลับไปอยู่กับเพื่อนเถอะ เดี๋ยวเราจะเตรียมจบพิธีกันแล้ว นี่ก็ จะเป็นวันสุดท้าย ของพวกเธอทุกคนที่
กลับมาแล้วสังคม
อาจจะมาหากันบ้าง คิดถึงกันบ้าง
เอ๊
ยังไงซะ หลังจากนี้ พวกเธอจะถูกสลักชื่อ เป็นนักเรียนของ
มาแล้ว
จากนี้ ตลอดไป จากนี้
เดี๋ยวที่คอมเจงกระบง
ก็คือเพื่อนกัน พี่น้องกัน ไม่ว่าจะไปที่ไหน เมื่อไหร่ เจอกัน
หอนาฬิกาไปไงนะ
พวกเธอจะยังมีหัวใจดวงเดียวกันเสมอ
ลืมแล้วหอนาฬิกา
จากนี้ พวกเธอจะมีความสุข ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะมีคนร่วมฝ่าฟัน ร่วมเดินไปด้วยกัน ร่วมใช้ชีวิต ร่วมมีความสุข
ไปทางไหนนะลืม
กินดื่ม สังสรรค์ทำงาน ใช้ชีวิต
นี่ปะ
จากนี้ ไปจนวันตาย ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาอยู่ในรั้วโรงเรียนของเรา ลูเมนฮาร์ดอะคาเดมี่ จากนี้ ฉันขอ ประกาศว่า พวกเธอทุกคน ได้จบการศึกษาณโรงเรียนแห่งนี้แล้ว อย่างเป็นทางการ
เย้ดีจังเลยทุกคนเย้
ในที่สุด
โดดเดียวไม่ได้
อย่าลืมหยุดเรียนรู้กันเลย
ก็นะ
ปากเป็นนะท่านเที่ยวเรา
อะไรนะ
ข้าก็จะกลับมาช่วยงานท่านอาจารย์อยู่ดีนะ
ถึงไหนบอกว่าเกลียดมา
ไว้ข้าจะแวะมาเยี่ยมเยียนนะครับศาสตราจารย์
เดี๋ยวข้าจะแวะมาแกล้งรุ่นน้องนะ
ฮะ
ก็ไม่เป็นไร
โอ้โห
ใช่แล้วนะรุ่นน้องน่าเกรงที่สุดแล้ว
แย่มากเลยอะ
แหมแกล้ง
ก็จะนอนทั้งวันแล้วซะอีกแล้วเนี่ย
แหมรุ่นพี่รุ่นน้องน่าเกรงที่สุดแล้วนะ
กระเป๋า
แต่กลับมาก็ได้นะแต่ถ้าเกิดกลับมาทำอย่างนั้นระวังคนคุมกฎอย่างท่านมารู้กับข้าหน่อยก็ดี
โธ่
โอ้
งั้นก็
อะไร
ของข้าอย่างสุดท้ายก็ภาษาบ้านเกิดละมั้ง
อยากพูดอะไร
กงสีปี้หยวน
ตอนแรกข้า
ยินดีกับการจบการศึกษา
เห็นว่าเป็นวันสุดท้ายของพวกเจ้าก็เลยลงมาหน่อยนะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับศาสตราจารย์
ก็ยินดีด้วย
ขอบคุณครับยิ้มเยอะๆล่ะ
ขอบคุณนะอาจารย์
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
เราขอเรียนจบ
ไปทุกคน ไปที่เรือกัน
ไม่เห็นมีให้ผมบ้าง
วันนี้พวกเธอต้องจากที่นี่กันแล้วนะ
ถูกป่ามันลำบากนะ ขออาหาร
ล่ำลากันที่เรือเถอะ ไป เดี๋ยวพวกผมไปส่ง
นึกว่าสักวันหนึ่งมันจะ
อุ้ยลืม
สรุปนี่เอาของพวกนั้นไว้ไม่ได้จริงเหรอ
อะไรไม่ได้
อยู่บนรถมา
อุ้ยรุ่นพี่โดรา
ว่าไงนายจ้ายินดีด้วย
โอ้โหไม่เห็นตั้งนานเหมือนเดิมเลย
รุ่นพี่แมว
ไม่ฉี่แมวนะ
รุ่นพี่จันจิกของมา
เนาะ
อะไรเนี่ยจะพูดอะไรมาฮะ
ไปกัน
โอ้โหข้าขออันหนึ่งอะ
เป็นหัวหน้าบ้านแล้วยังแย่งของคนอื่นอีกเหรอ
แหม
ช้าจะไม่ทันเรือออกนะ
ฮะ
เอาไปเถอะ
อะไรนะ
ไม่ใช่ว่าเจ้าเคยมีแล้วเหรอ
มีอะไร
เอ้า
เดี๋ยวไปเอานี่มาอ่ะ
โอ๊ยเหลือ
มาจากไหน
มาทิส
อ่ะ
ฮันนี่ยินดีด้วยนะ
อะไรอะ
ทุกคนอาหารนะอ่ะแฟน
ท่านยังไม่เลิกอ้วนใช่ไหม
หาใครไม่ได้อ้วน
ท่านไม่ได้บอกว่าจบไปแล้วนอนขี้เกียจนะไม่เอานะ
ไม่ใช่สักหน่อยอีเขาบอกว่าดีเขากลับมาแล้ว
ตอนแรก
ไปได้แล้ว
บอกว่าขี้เกียจมา
ไปกันนี่พูดมาก
เหรอ อะไร
สมแล้วที่เป็นเจ้าแมวอ้วน
ไปได้แล้ว
โอ้โหไปกันเถอะ
ไม่ได้โชว์ยากอย่างที่ท่านเคย
เดี๋ยวข้าตามไปแป๊บนึง
โอ้ยมีแต่คนมีอนาคต
เฮ้ยมีคนขอแต่งงานด้วยมีคนขอแต่งงานด้วยเฮ้ยมีคนขอแต่งงานด้วย
แต่งงาน
มาดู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 
ข้าได้ยินไม่ผิดใช่ไหมน่ะ
มาลูกมาดูลูกเร็ว
ข้าได้ยินไม่ผิดใช่ไหมข้าได้ยินไม่ผิดใช่ไหม
โอ้โหเอ๊ะความรักงดงาม
คนอื่นเขาไอ้นี่กันป้าแป๊บนึงนะ
สุดยอดไปเลยนะครับ
พอดีเขาจริงกระบงเพิ่งกลับมาน่ะอายิ
อ๋อเป็นไรน่ะ
ดีด้วยนะขอรับ
ใครอยากยินดีกับทุกคนด้วยทุกคนรอข้าก่อนได้ไหมอ่ะ
อืม
เออไว้ถึงตอนนั้นเราจะพาดวงดาวมาเริงระบำแล้วก็อวยพรให้อย่างดีเลยนะ
เย้
ไปกันเรือกันเถอะค่ะ
สัตว์ในท้องทะเลของหลงจินข้าจะพาไปเองนะ
เย่ตอนนี้ทันไหมอะคอน
ถ้าอยากมาเที่ยวประเทศฮิบิกิที่เอ็นยะข้าก็จะต้อนรับ
ก็คิดถึงเหมือนกันนะ
เออไม่สมิลากันเป็นแบบ
ตอนนี้ทุกตนที่ประเทศนั้นจะต้อนรับ
คิดถึงอะไรนะ
ตื่นแล้วเหรอ
มากเลย
ในท้องทะเลของหลงจินก็เช่นกันขอรับ
เฮ้ยมาซะตอนปิดงานเลยเนี่ย
ครับ
นัว
มันเพิ่งตื่นตอนนี้นี่นะ
ก็เดี๋ยวไปด้วยกัน เดี๋ยวที่ดับ
แล้วข้างหลังนั่นเป็นอะไร
โอ้ย
พอดีว่าอิจฉานะ
เออ
เจ้ายักษ์นี่อิจฉาเพราะมีคนกล้าขอแต่งงานเนี่ยแต่ว่าเจ้ายักษ์นี่ไม่กล้าแม้แต่จะสารภาพรัก
แหม
กับใครล่ะ
อะไรนะใครบ้า ขอโทษที่ลืมนะโอ้โหนี่เพิ่งเตือน
น้อยใจไม่ได้นะขอรับตอนนั้นข้าก็ขยันขยอเต็มที่แล้วท่านก็ไม่ยอมไปเอง
เจ้ายักษ์นี่ไม่กล้าแม้แต่จะเขียนจดหมายด้วยซ้ำ
แหมแหมแหม
รู้ไหมขอรับว่าทุกวันนี้ดอกไม้ดอกนั้นยังไม่เหี่ยวเลย
อาจจะไม่นานขนาดนั้นนะ
ปีแล้ว
อาจจะเป็นคุณโยรู้หรือเปล่า
โอ้ โยรู้งั้น
นั่นสิ
อะไร
เห็นว่าอยู่ด้วยกันบ่อยเลยนะ
ใครนะ
คุณโยรู้นะ
โยรุใครคือโยรุ
โยรุยักษ์โอนี้นั่งหวังไงเจ้าลืมได้ยังไง
จำไม่ได้
พวกเด็ก
โอ้จะปลาอ้วนเอ้ย
เจ้าแมวอ้วน
เจ้าหาเรื่องขนาดเจ้า
ไว้ไม่ได้เหรอสิไม่ได้เหรอสิ
ขี้โกง
ไม่ได้ละสิเจ้าแมวอ้วน เจ้าแมวอ้วน
ปลาอ้วน
ไม่ได้ละสิไม่ได้สินะ เข้าใจแล้วล่ะ หมัดเสือหรือหมัดแมวล่ะเนี่ยไม่เห็นเข้าเลย
20คู่ได้ไหมอ่ะ
ไปเหมือนแอบไปคุยกันนอกรอบ
ช่างมันเถอะ
โอ้ย
นี่เจ้าแมว
ไม่มีอะไร โทษที
คนชาวบ้านเลย
ไม่ได้สนสักหน่อย แหมยังไงก็ยินดีด้วยนะ
ในป่าก็โซนร้ายนะ
ไม่ได้สนสักหน่อย
ทุกคน
ผมรู้ว่ามีเรื่องดีๆเกิดขึ้นหลายเรื่อง แต่ เรือจะออกแล้วนะ ถ้าช้ากว่านี้
ไม่ได้กลับนะ
จะไม่ได้กลับบ้าน
ยังไม่ได้ตื่นมาพี่โซล่าเลยนะ
ไปเรือกลับ
อ้าวตามมาคุยสิคิริน
แล้วเราจะไปกันยังไงนะ
ก็ไปเรือก่อนไปลงที่บ้านฉัน
เขาไม่คิดว่าแต่จะตามมาด้วยซ้ำ
นอนสินะ บอกไอ้ไม่ได้คุยกับข้านะแท้ แมวอ้วนตั้งแต่ต้นยันจบอาจจะยัง อะไรนะ
มาแป๊บเดียวต้องกลับแล้วเนี่ย
นั่นสินะข้าเพิ่งตื่นเองแท้ๆจะว่าไปแล้ว
ขี้เกียจนั่นน่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ไม่ได้ขี้เกียจสักหน่อย
ก็เรื่อยๆก็กลับไปถึงงานที่บ้านจะยุ่งนิดหน่อย เพราะตั้งแต่ที่
ไปลงที่บ้านฉัน
ไปยึดอำนาจคุณพ่อมาก็นะ งานมันล้นหัวขึ้นเยอะเลย
เป็นไงบ้าง
แสดงว่าก็เป็นหัวหน้าตระกูลแล้วนี่
ออกมา
ก็ตามหลักแล้วก็ใช่แหละนะ
ขอซื้อของอำนวยความสะดวก
แสดงว่ามีตังขอตังค์หน่อย
ไม่ได้
เองได้แล้วสินะ
อ่างอาบน้ำก็ได้
เจ้าจะบ้าหรือไงเอาอ่างอาบน้ำไปไว้กลางป่า
อะไรที่ไม่ควรได้ยิน
ก็มันไม่อยากอาบน้ำที่ ริมทางนี่นะ
งั้นเจ้าก็กลับไปบ้านเจ้าซะ
ไม่อยากกลับอะ
อะไรอะ เฮ้ย ก็ ถ้าไม่อยากกลับซะก็อย่าบ่น
อยู่นั่นแล้วมันสนุกกว่านี่นะ
ถ้าสนุกก็อย่าบ่นสิ
จะลำบากก็เถอะนะ
เรียนรู้ไว้บ้าง
ก็มันลำบากนี่นะ
ก็เรียนรู้ไว้บ้างนะความลำบาก
รู้หรือเปล่าเวลาอาบน้ำอยู่แล้วมีปลามาตอดขาเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้
มันแปลกๆนะ
ส่วนมากข้าจับกินหมดนั่นแหละไม่รู้หรอกนะ
ผมไม่กินปลาดิบนี่นะ
เฮ้อ นั่นสินะ
เอาจริงๆพอมาเดิน
จบแล้วเหรอ จบแล้วจบแล้ว
สบายขึ้นเยอะเลยฮะ
นั่นสินะ
อาจจะเพราะว่าลำบาก กับป่ามากกว่า
แต่ว่าไป เราต้องไม่กลับไปเยี่ยมที่บ้านบ้างหรือไง
ไม่อยากกลับไปอยู่เลยแต่ว่า ไปโน่นแล้วมันเหงานี่นะ
เอ๊ะ
หรือว่าจะกลับไปด้วยกันไหมล่ะ มีของหวานให้กินฟรีตลอดทั้งปีนะ
จริงเหรอ ของหวาน
อือฮึ
แต่เขาอยากกินแซลมอนนี่นะ
อันนั้นก็มีอยู่แล้วนะ
โอ้
บ้านหนูเป็นขุนนางนี่นะ
ลองไปดู
เรื่องของกินอ่ะเรื่องเล็ก
น่าสนใจฮะ อยู่ป่าก็อยู่มานานแล้วเหมือนกัน
ใช่ไหมแต่มีคอนโดแมวให้ด้วย แล้วก็มีกระบะเอาไว้ให้อึด้วย แถม มีบริการอาบน้ำให้ทุกวันด้วย
หาของพวกนั้นข้าไม่ได้อยากได้สักหน่อย
บริการแปรงขนด้วยนะ
หา ข้า
ไม่อยากได้เหรอ
ไม่นะ
อ๋อเป็นแมวนี่นะ
ข้าเป็นเสือ
เอาจริงสามารถซื้อบ้านให้หลังนึงได้เลยก็ได้นะ
ฮะ ทำอย่างกับข้าซื้อไม่ได้ฮะ
เรือจะออกใน 10 นาที
แย่แล้ว
เร่งฝีเท้ากันด้วย
เร็วเร็วกว่านี้สิดาลอนเน่เร็วกว่านี้
เออ มันใช้ปีกไม่คล่องแล้วนี่นะ หรือว่าจะลองเสี่ยงดูไหมอะ
เอ้ยจะอย่าพูดคำว่าเสี่ยงสิ
อย่างไอโยใครก็ไม่ตายรอบที่สองอยู่แล้วนะ
นั่นสินะ
โอ้ย
โอ้ยดาลอนเนส
เจ็บอ่ะ
เจ็บสิปะโถเอ้ย ทำอะไร
เร่งฝีเท้ากันหน่อยเร็วเข้า
ชิ
เจ็บขาไปหมดแล้ว
โอ้ย ไม่ผ่านไม่ผ่านจะกี่ปีเจ้าก็ไม่ผ่านบททดสอบของ
ใช่นะเดี๋ยวพันเธอร์ยาจะ
ป้าคิวปิดจริง
แต่ก่อนผมบินเก่งกว่านี้นะ
ๆอ้อเหรออ้อเหรอ
อืม
ก็ได้ก็ได้
อยู่ในป่าบินไม่ได้นี่นะต้นไม้เต็มไปหมดเลย
อย่าบ่นมากได้ไหมนะบอกแล้วไงถ้าอยากสบายก็แค่กลับบ้านเจ้าไป
ก็เดี๋ยวก็ได้บอกแหมไม่ได้มีโอกาสครั้งเดียวในชีวิตซะหน่อย
ก็น่าสนใจดีรอบนี้ไปเที่ยวบ้านเจ้าก็น่าจะมีแหละ แล้วปีหนึ่งคือปิดเทอมเหมือนตอนโทระไม่ปีหนึ่งตอนนี้จบแล้วจบแล้ว
ต้อนรับอย่างดีนะ
ข้าขอ
ก่อนก็
รีบเร็วเข้ารีบเร็วเข้า
คราวก่อนนี่แปลกใจเลยล่ะ เห็นผมมีรอยช้ำที่ตัว
น่าจะแปลกใจสิพ่อแม่อุตส่าห์
แต่พอบอกว่ามีเพื่อนแล้วก็ ฉลองยกใหญ่เลย
เอ๊ะไม่เคยมีเพื่อนกันสินะ
ใช่อะดิ
จะเด็กไม่มีเพื่อน
บอกรุ่นพี่
ออกเรือเลยออกเรือเลย
มีเพื่อนก็ได้
มันอยู่นี่แหละไอรันโดอ่ะ
ท่านสิฮะ อย่าทิ้งรันโดไว้สิ
แต่
โอ้
น่าจะไม่ทันแล้วล่ะมั้ง แต่ก็
ยินดีกับทุกคนด้วย
ไม่ตอบปี2ด้วยใช่ไหม
จากนี้
จบปี4แล้ว
ขอให้โชคดี ไปกันได้แล้ว
ตอบ
ไว้เจอกันใหม่นะ
ตอบยังไง
บ๊ายบายนะคะเจอกันนะคะศาสตราจารย์
ลองปอบ
ไว้เจอกันใหม่
ปีหน้าผมจะกลับมาใหม่
กลับมาเยี่ยมบ่อย
จะกลับมาเยี่ยมนะครับ
คิดถึง
ถ้าผมกลับมาศาสตราจารย์ต้องเลี้ยงข้าวผมนะ
ศาสตราจารย์เสีย
อาจจะยังไว้จะมาเที่ยวบ่อยๆนะขอรับ
เขาบอกว่าข้าแล้วข้าจะมาต้อนรับ
หยุดเดี๋ยวนี้
จะคิดถึงอยู่ตลอดเลย
โอ้ไม่ได้เลี้ยงเหล้าผมเอา
ไว้เจอกันอีกนะครับ
กินเหล้าน่ะเลี้ยงเหล้า
อยาก
คนละขวดสองขวดนะกระโดดโรงเรียนเลยได้ไหม
ถ้าเกษียณเมื่อไหร่พวกข้าจะมาส่งนะขอรับ อย่าลืมบอกด้วยล่ะ
อย่าลืมบอกด้วยนะ
ฉันไม่
เขียนจดหมายหากันด้วยนะคะ
ว่า
ฮันเนมุยฮันเน
เกิดว่า
เอ้ารุ่นพี่
ไอพวกที่เหลือไม่อยากจัดงานแต่งอ่ะ
พูดใหม่ได้ไหม
จัดที่นี่ได้ไหม
ที่นี่
นั่นสิ
ยินดี
เหรอ
ยินดีเสมอ
ยินดีเสมอพร้อมเป็นสักขีพยานเลยล่ะ
แต่ดูจากจำนวนแล้วน่าจะต้องใช้พื้นที่เยอะหน่อยเยอะหน่อยนะขอรับไม่เป็นไร
นี่จะแต่งพร้อมกันหลายคนเลยหรือไงเนี่ยฮะ
กันเลยเหรอครับ
บ้าที่ไงเดี๋ยวพวกเจ้าเนี่ย
เดี๋ยวข้าแต่งด้วยข้าแต่งด้วย
รุ่นพี่
แต่งกับใคร
รุ่นพี่เซรีแต่งกันยังนะ
แต่งกับใคร
ไม่บอก
แต่งใหม่ก็ได้นะขอรับ
ไม่บอกก็เหรอข้าก็รู้อยู่แล้ว
ก็รู้แล้วนะ
แค่ที่ถามว่าเป็นยังไงบ้าง
แต่งกันแล้วใช่ไหมครับ
สบายดีนะ
จะไม่แต่งเหรอครับ
สบายดีมากๆเลย
รู้แล้วลืมอะไร
หรือว่า
พูดกันนะว่าเจ้าแอบกุ๊กกิ๊กกัน
วายในห้องข้าวขอรับตั้งแต่ปีตอนปี2
อย่าลืมเชิญข้าด้วยนะครับข้าอยากไปกิน เหล้ามงคล
เขาเรียกว่าหมากไว้นะขอรับ
โดนพูดตัวเล็กเอาไปแล้วล่ะ
ไม่นะ
แต่ควรจะเชิญผมนะครับ
พวกพูดจะเมากันเหรอขอรับ
เคยร่วมรบกัน
เปล่าเขาเก็บทิ้งอะ
ไว้ค่ะ
สมน้ำหน้า
ไว้มีโอกาส
เอ้ย
ก็เจอกันใหม่
ทำร้ายเขาไม่ได้ท่านเนมุย
ตามสารทุกข์สุขดิบกับทุกคนอยู่เรื่อยๆนั่นแหละ
ก็อยากแต่งพร้อมกันอยู่นะ
ก็ส่งเป็นนายดี
เขาไม่ยอมอ่ะ
จัดงานหน่อยเหรอครับ ครั้งเดียวในชีวิต
ปาอ้วนทำร้ายร่างกายค่ะ
ฉันไม่หิวอ่ะ
นั่นสินะ
เสี่ยวหลงจะพูด
ได้เจอกันอีก
พูดอะไรน่ะ
หัดทำเองน่ะ
ไม่ใช่ว่าพวกเจ้ากำลังคบกันอยู่เหรอ
มากเลยนะ
ถ้าอาจจะจำคนผิดเนี่ยขอโทษด้วยแล้วกันนะ
เซียวหลงเจ้ากรอกอะไรหูข้าน่ะนี่แหละคบกับแฟนวายนะ
โอ้ยวุ่นวายจังวุ่นวายจังวุ่นวายจัง
ลงมาหลับตาแล้วก็จะเปิดตาในอีกแบบนึงก็ได้แต่ลงมาก่อนเร็วเร็ว
เดี๋ยวนะ
ยังไงก็ขอโทษนะโทระฉันไม่ได้พกปลามาด้วยนะ
ไม่เป็นไร
นี่เหมือนแฟนวายจะมีคู่ครองแล้วนะเมลินอยู่ไหนนะเมลิน
ข้ากินไวเอ้ยไม่ใช่เอ้ยได้จะเลยไว
นี่เจ้าดื่มมาก่อนเหรอ
ไม่ใช่ข้าไม่ได้ดื่ม
เจ้าอย่าปล่อยข่าวเท็จ
ข้ากินปลามาเยอะแล้วตอนนี้
แล้วคนนี้ล่ะแล้วคนนี้ล่ะ
อ๋อ
ยังไม่ได้คบกันเหรอข้านึกว่าคบกันแล้วน่ะ
อย่าปล่อยข่าวเท็จได้ไหมน่ะเซียวหลง
ขอบใจ
ข้าไม่สนใจแล้วข้าไปแล้วเจอกัน
ข้าไม่เหลือช็อก
งั้นยังไงก็
ไอหมา
ไว้เจอกันใหม่
ดีนะทุกท่านดูกันครับ
ไว้เจอกันใหม่นะ
ลงมาหลับ
เจอกันใหม่เดี๋ยวข้าไปเที่ยวเยี่ยมหาแล้วกัน
ลงมาเถอะ
ต้อนรับเสมอนั่นแหละมาเมื่อไหร่ก็ได้ทั้งนั้น
ลงมา
ได้เลยเจ้าก็มาเที่ยวป่าข้าได้นะ
รับรองเลยแหละว่าไปแน่นอน
ได้เลยไว้เจอกันใหม่โชคดีละ
ไว้เจอกันใหม่โชคดี
โชคดีเราก็ไปกัน
แล้วต่อจากนี้ขอยาจะไปทำอะไร
ถ้าเกิดว่า
มันก็สิบข้างหูกูอีกแล้ว
รอบนี้ขอนอนห้องโทระได้หรือเปล่า
ได้อยู่แล้วก็ไปด้วยกันไม่ใช่หรือไงนะถ้ามันยังเป็นห้องข้าอยู่แล้วนะ
ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่หรอมีพอดีมีคนอยู่น่ะ อยู่ไหน
ห้องผมก็จะมีคนไปแล้ว
เนอที่
จะเปิดสิ
เราต้องไปอยู่ห้องไหน
ห้องนี้ไม่มีคนนะห้องนี้ไม่มีคน
ซื้อห้องก่อนไหม
ไหนๆเราก็จะจากกันแล้วไงเราก็แบบขอนั่งใกล้ๆกันสักครั้งในชีวิตใช่ไหม
นั่งกันสี่คนเลย
อ๋อคือฉันจะบอกว่าฉันหาไม่เจอ
งั้นฉันไปกับเธอก็ได้
ทั้งหมดเถอะ
ถ้าเกิดว่าสองคนนั้นเขาอยากนั่งด้วยกัน
พอดีท่องคาดแบบว่าท่านเดสไมล่าอยู่ไปแล้วนะขอโทษทีเจ้าจะอยู่ห้องนี้กันไหมเดี๋ยวข้าไปห้องอื่นนะ
เอาไม่เป็นไร หาใหม่ก็ได้
ขอโทษด้วยนะ เราแย่งห้องเราคือใครแย่งห้องสตรีแบบนี้ได้ยังไงล่ะเนี่ย
เรื่องปกติก็ทำ
ไม่ใช่สักหน่อย
แน่นอน จำได้ว่าเขาก็ตอนช่วงแรกก็มีแย่งห้องผมนอนนี่นะ
มันไม่เหมือนกันเขาบอกว่าห้องสตรีจะเป็นสตรีหรือไงล่ะ
ก็ไม่แต่ว่ายังไงก็เป็นห้องคนอื่นนะ
เขาปีนรั้วได้หมดขอโทษในเวลาที่ไม่ขึ้นก็ ไม่สดไม่สดไม่รู้ไม่รู้
งั้น ขอพักสายตานิดนึงก็แล้วกัน
ข้าว่าก็จะพักเหมือนกันนะ
ก็ขอบคุณมากนะ
ยินดี ข้าก็ขอบคุณเจ้ามาก
ไม่รู้ ไม่เห็นเลย
รุ่นนี้มีแต่เรื่องรุ่นอื่นเรียนจบปกติจริง <laughs> เกิดแต่กับรุ่นนี้ ถูก โอเค กลับมาจบทันเลย เย้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มาตอนรุ่นน้องคืออยู่ๆเขาก็จริงกระบง โอ้พระเจ้าจอด แต่ว่ายังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ ขอบคุณทุกคนที่อยู่กับโทระนะครับผมแบบว่าอยู่ด้วยกันมาตลอด3 เดือนเลย ดีใจมากๆ แล้วก็แบบว่า เราไว้เจอกันโปรเจกต์ใหม่นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รักแล้วก็เอ็นดูโทระนะ เจ้าเฉียวอ้วน ขอบคุณมากๆเลย แบบว่า มีความสุขมากที่ได้เล่นโทระแล้วก็โทระเราไม่เจอแบบว่า คนหลายๆคนเลย ยังไงก็ต้องขอบคุณโทระมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ โปรเจกต์หน้านะน้องคนใหม่ แล้วโทระก็จะอยู่กับเรา ตลอดไปนี่ ยังไงก็ตามธรรมเนียมเดิมขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่มาดูย้อนหลังแล้วก็มาดูสดแล้วก็ขอโทษจริงๆที่วันนี้แบบว่ามันเจ๋งกระบง มีไหมโปรเจกต์หน้าไหมครับ ไม่บอกครับเพราะว่ายังไม่ได้ซ้ำ <laughs> ยังเขียนฟอร์มไม่เสร็จเลย <laughs> งั้นไม่บอกนะครับบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายนะครับทุกคนยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะ แล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วจริงๆนอกจากอวยพรให้ทุกคน ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับต่อจากนี้ อาจจะไม่ได้เจอกันสักพักหนึ่งแต่ว่ายังไงก็จะกลับมาเจอกันใหม่นะครับขอบคุณที่มาติดตามกันขอบคุณที่ชื่นชอบกันนะ ขอบคุณมากๆเลย ยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สำหรับคืนนี้ฝันดี โอยาสึมินาไซ เจนี่ ไม่อยากเจอก็ต้องเจอนะครับผู้กาสู้ๆอีอีไปแยะ บายบาย